มองทางซ้ายสิ ทางขวาด้วย
มองเองเราถูกไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะเจอ อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับ
หน้าตาแบบเนี้ยวิ่งหนีผีกันมาใช่ไหมคะ
ทำไมมันกดไม่ติดเนี่ย
น้ำหนักเกินแน่เลยอะคุณ
ไม่หรอก ลิฟต์ตัวเนี้ยน้ำหนักได้ตั้ง10 คนไม่ใช่เหรอแล้วพวกเราก็10 คนพอดี ต้องนับอย่างนี้1
1 2
3
4
5
6 7
8 9
10
เสียงใครอะ
หนูเอง
ไม่มีใครเกินมาแล้วใช่ไหม นับใหม่สิ
1
2
3
4
5
6 7
8 9
10
ไม่ขาดไม่เกิน
เฮ้ยทำไมมี12 ครั้งอะคะ
ขอโทษนับผิด
กลัวสิครับ
กลัวแล้วทำไมไม่หนี
อยากจะหนีเหมือนกันแหละแต่ว่า โอ้ยปล่อยผมไปเถอะ
แต่พี่บอกว่าจะให้ฉันไปนอนด้วยไง
เขียวหวานเคยบอกพี่ว่าถ้าไปนอนกับพี่อะนอนกับผีดีกว่านี่ไงโอ้ย
เจ็บใจแล้วไปผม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 
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ได้ดิ
อุ้ยไปอยู่ที่อื่นไปเดี๋ยวก็ซวยคู่หรอก
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอโดนอ่ะเดี๋ยวฉันยอมโดนด้วย
ฉันหมายถึงนายนั่นแหละจะพาฉันซวย แล้วพา
เออให้พี่กวินใส่ไปแล้วดิ
โอ้ยจะทำไงเนี่ย
สวดมนต์ดิ
บทไหน
ปาเจราจาริยาโหนติ
จะเอายาแพรกกับดอกเข็มได้ไหมไม่ไหวครู
อ้าว โห
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวา
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
หนู สวดมนต์เป็นด้วยเหรอ
แม่สอนให้สวด
เด็กดีเนาะ เดี๋ยวสวดต่อไปแล้วกันนะ
ไปไหนเหรอ
ไปฉี่อะ ฉี่ตายแล้ว
พี่สามคะ ไหนบอกว่าผีไม่มีจริงไง
ก็ใช่ไง
แล้วที่เราเห็นกันล่ะคะ
มันเป็นภาพที่เราคิดขึ้นเอง
แต่นี่เราเห็นกันทุกคนเลยนะ
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่
แล้วนี่ล่ะคะ
มันเป็นแสงตกกระทบ น้องเขาอาจจะยืนอยู่ที่ตึกอีกฝั่งหนึ่งและแสงกระทบของกระจกเงา จะทำไม
ไปไหนแล้วอะ
จะทำให้วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งด้วยเดี๋ยวก่อน
สำนึก ฉันว่า ทางนั้นน่าจะปลอดภัยนะ รีบๆไปเถอะ ขำอะไรรีบๆไปเร็ว สำนึกบอกว่าอย่า สำนึกแกเร็วเร็วเร็วกว่านี้
น้ำฟ้า คุณไม่ต้องกลัวนะ ยังไงผมก็จะอยู่ข้างๆคุณ
หูยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ เมื่อตะกี้ก็โดนส้มจุกเข้าสิงไปทีนึงแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยอะ
ก็คุณน่ะ วิ่งไปวิ่งมาเป็นเด็ก แล้วก็เข้ามากอดฉัน เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ได้
กอดเลยเหรอ
อืม นี่ฉันก็กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าคุณจะโดนสิงอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่โดนแล้วมั้ง